สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็จะได้มา นำเสนอนะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับพระเกจิชื่อดัง ในกระแสในยุคนี้ในปีพศนี้นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในปีนี้ก็ถือว่ามีเกจิที่มีชื่อเสียงนั้นได้สร้างวัตถุมงคลในหลายๆรุ่นหลายๆเกจิหลายๆจังหวัดนะครับ ก็ ที่จริงเกือบทุกจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศไทยก็จะมีเกจิที่มีชื่อเสียงของแต่ละท้องที่ แต่ว่าแต่ละท้องที่นั้น เกจิท่านใดที่จะ มีบารมีนะครับ สร้างชื่อเสียงแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราไปที่จังหวัดระยองนะครับ วันนี้ไปที่จังหวัดระยองก็คือ เกจิ ชื่อดังที่มีชื่อเสียงใน ในห้วงเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ระยองที่ระยองก็จะมีหลายๆเกจินะครับ มันจะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับ แห่งวัดหนองค้อนะครับ และก็อีกหนึ่งเกจินะครับ ที่ถือว่าตอนนี้กระแสนั้นแรงเหลือเกิน นั่นก็คือหลวงพ่อรวยอัครสาโรนะครับ อยู่ที่ ระยองนะครับ วันนี้ก็จะได้เอานะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่ถือว่าท่านนั้นได้ พุทธาภิเษกขึ้นมานะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมาในช่วงเดือนมิถุนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ถือว่าได้ทีเด็ด <laughs> ได้ทีเด็ดนี่ยังมีซองเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบจองนะ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็คือชื่อรุ่นนะครับนี่เลยนะครับ บูรพาพยัคฆ์นะครับ เนื้อเงินลงยาจีวรคุ้ยพื้น ลงยาแดงขอบดำ โอ้โห นี่ตั้งแต่ซองนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้จองมานะ แต่ว่าไปเช่ามาเลยนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เช่าเนื้อบนๆเท่าไหร่นะครับ <laughs> ปกติ แต่เนื้อนี่เห็นว่ามันมีความพิเศษนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับ ทำไมผมต้องเช่ามานะครับ นะ เรามาดูนี่คือซองที่ เขาลุ้นนะครับ เขาก็จะมีลุ้นได้แค่เบอร์นะ แต่ว่า หมายเลขต่างๆนะครับ ก็คือเป็นเนื้อนี้แน่นอนนะครับ ก็คือเป็นเนื้อเงินนี่นะครับ กล่องกำมะหยี่แบบ ทรงคุณค่าเลย เนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อจองนะครับ รายการจองเป็นรายการ เดี๋ยวผมดูรายการให้นะครับ ผมก็มีใบรายการให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเป็น รายการที่ นี่ในรายการที่แปดนะครับเนื้อเงินลงยาจีวรคุยพื้นลงยาแดงขอบดำนะครับสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับราคาจองณวันนั้น สองพันห้าร้อย บาท แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ สองพันห้าร้อย ราคาเปิดนะผมไม่ได้จองนะผมก็ไปเช่าต่อเข้ามาบวกเข้ามาเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าชอบทำไมถึงชอบทำไมถึงต้องเช่าเนื้อนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่าเพราะปกติแล้วเนื้อบนๆเนี่ยผมผมจะไม่ค่อยสู้ราคาได้เท่าไหร่นะแต่ว่าเนื้อนี้ต้องต้องเก็บครับต้องเอามานะครับเพราะว่ามีความพิเศษจริงๆนะครับก็คือ ใบรายการนะครับตามใบรายการเลยเดี๋ยวเรามาดูข้างในโอ้โหนี่เลยนะครับ โอ้โหนี่กลิ้งนิดนึงนะฮะนี่เลยนะครับจริง ซองแตกแล้วนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับก็ เดี๋ยวให้ข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ รุ่นบูรพาพยัคฆ์นะครับหรือว่าเสือใหญ่นะครับนี่ครับ บูรพาพยัคฆ์หรือว่าเสือใหญ่สวยๆโอ้โหครับ กล่องก็สวยโอ้โหใบหน้านี่เหมือน เหมือนใบหน้าหลวงพ่อมากเลยนะครับแล้วคือว่าเป็นเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งเหรียญนะครับรุ่นนี้นะครับพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบเก้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามีพิธีการจัดบวงสรวงนะครับ ในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับตรงนี้ หลวงพ่อรวยนะครับนั่ง อธิษฐานจิตนะครับนั่งอธิษฐานจิตนะครับ เป็นเวลาสองชั่วโมงนิดๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าพุทธาภิเษกนะครับ มี ปลุกเสกอยู่สองรอบนะครับในช่วงของพิธีปลุกเสกนำฤกษ์นะครับก็ถือว่า ครั้งแรกนะครับอยู่ที่อุโบสถหลังเก่านะครับแล้วก็ ครั้งที่สองก็อยู่โบสถ์หลังใหม่นั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับครับเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าใครที่สนใจเก็บนะครับเหรียญของเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ น่าเก็บสะสมเนื้อบนๆนะใครบางคนก็เก็บเนื้อล่างบางคนก็เก็บเนื้อบน โอ้โหท่านดูครับความสวยครับ ท่านดูความสวยนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อนะครับคุยพื้นด้วยนี่ครับต้องเห็นความคุยพื้นเลยนะครับเนื้อเงินนะครับลงยาจีวร คุยพื้นลงยาแดงขอบดำใบหน้าต่างๆจมูกครับ นี่เลยนะครับจมูกนะครับ โด่งเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ใบหน้าต่างเหมือนมากนะครับ ใบหน้านี้จะเหมือนใบหน้าหลวงพ่อมากนะครับ โอ้โหความสวยนะครับเหรียญก็จะเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์ อ่าเป็นเหรียญที่เป็นแอ่งนะ ลักษณะตัวเหรียญนี้จะเป็นแอ่งนะครับเป็นเหรียญนี่ สวยงามนะครับงดงามเลยนะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนะครับครึ่งองค์ ซึ่งถือว่าแกะได้นี่ครับจุดเด่นของเหรียญตัวนี้คือใบหน้านะผมว่านะใบหน้าเนี่ยเหมือนเหมือนองค์หลวงพ่อมากเลยนะครับ นะครับพื้นเป็นแอ่งกระทะนะครับนี่ครับจะเป็นแอ่งกระทะนะครับพื้นจะไม่เรียบนะครับ นี่แบบนี้จะเก๊จะเก๊ยากขึ้นมาแล้วนะครับแอ่งกระทะจะทำให้มีมิตินะเป็นเหรียญสมัยใหม่ที่เป็นแอ่งแบบนี้นะครับ เก๊ได้ไหมก็เก๊ได้นะครับแต่ว่าอ่า มันจะทำยากขึ้นนะครับมันจะทำยากขึ้นเพราะว่ารูปแบบการปั๊มรูปแบบการแกะพิมพ์ต่างๆแต่ถามว่าทุกวันนี้ทำได้หมดมันก็ทำได้หมดนั่นแหละครับเพราะว่าตอนนี้มีทั้งเก๊คอมเก๊อะไรนะครับต่างๆนะ ทุกวันนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับสำหรับคนที่หากินกับเหรียญเก๊นะครับแต่ว่าเราเล่นของแท้นะครับนี่ทั้งเหรียญทั้งกล่องเลยนะครับนี่คือลักษณะด้านหน้านะครับ ด้านบนจะมีพระพระพุทธรูปนะครับด้านล่างก็จะเป็นเสือนะครับก็ให้สมกับชื่อรุ่นนะครับก็คือบูรพาพยัคฆ์นะครับ ก็คือเสือใหญ่นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ลงยาจีวรด้านหลังครับโอ้โหนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ โอ้โหดูกริดครับดูพื้นเหรียญเป็นกริดแผ่รัศมีนะครับ โอ้เป็นเสือนะครับนี่ตอกนะครับรวยรวยรวยนะครับสองห้าหกสี่ นะครับแล้วก็จะมีหมายเลข number นี่เลยนะครับหมายเลข number หมายเลขหนึ่งนะครับ อ่านี่คือเหตุผลที่ผมเช่าเลยนะอ่าเพราะปกติเนื้อบนเนี่ยผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยสู้เท่าไหร่แต่ว่ารุ่นนี้เห็นเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องโอ้ขออนุญาตเดี๋ยวดูกล่องนะครับเดี๋ยวกล้องใส่นะครับอ่าเห็นเป็นเลขหนึ่งโอ้โหลองสู้ราคาดูดีกว่านะครับ นะราคาก็ไม่ถึงกับว่าหนักมากนะครับเราเก็บเนื้อเงินไว้ก็ กล่องผมจะมัวนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆนี่ครับอันนี้จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ จะไม่ชัดมากนะครับ จะเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งไทยตรงนี้นะครับนี่ครับ นะครับนี่เลยนะครับรุ่นนะครับ หลวงพ่อรวยอัครสาโลนะครับบูรพาพยัคฆ์นะครับ วัดมาบตาพุดนะครับจังหวัดระยองนี่เลยนะครับมีการต่อโค้ดด้วยนะครับ โค้ดนะครับตัวนี้จะเป็นโค้ดคล้ายๆหลวงพ่อรวยวัดตะโกเลยเนาะ รุ่นชนะจนนะถ้าใครเคยเล่น นะครับเป็นโค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผม เช่าเหรียญนี้มาเพราะเป็นหมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น เลขนะครับนำโชคอะไรอะไรอย่างนี้ครับตรงนี้ก็จะชัดขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นโลกเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคในหลายๆอย่างนะครับมันจะเป็นการทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับอ่าเป็นลำดับแรกแบบนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นต่างๆนะก็เราจะได้เป็นที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็พร้อมแบ่งปันนะครับพี่ครับนี่พร้อมแบ่งปันเลยสวยๆนะครับใบหน้าการลงยานี่ไม่มีเลอะไม่มีเปื้อนเปื้อนนะครับนี่ครับถือว่าทีมงานนี้นะครับผู้สร้างก็ถือว่า สร้างได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ สร้างได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ นี่เลยนะครับก็ ทีมงานผู้สร้างนะครับก็ได้นี่ครับมีการถวายนะครับ ปัจจัยนะครับร่วมกับทางวัดนะครับเพื่อที่จะร่วมกัน ถวายรถนะครับเพื่อใช้ในการกิจนิมนต์ของหลวงพ่อรวยนะครับซึ่งหลวงพ่อรวยอัครสาโลนั้นก็คือถือว่า ในช่วงต้น เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้ไปร่วมพุทธาภิเษกนะครับเหรียญเจ้าสัวพันล้านของหลวงพ่อทองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก่อนที่วัดจะปิดนะครับวัดห้วยด้วนปิดก็ไปร่วมปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะพี่ๆนะ เป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อรวยก็ ถือว่าร่วมกับเกจิท่านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญมานะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่หรือแม้แต่เป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับก็จะ ร่วมพิธีพุทธาเทวาภิเษกต่างๆเหรียญต่างๆนี่เลยนะครับกล่องพร้อมกล่องเดิมๆแล้วนะพี่นะนี่บูรพาพยัคฆ์นะครับน่าเก็บสะสมนะครับอย่างที่ผมบอกนะเหรียญนี้มีความพิเศษตรงที่หมายเลขนะครับ นี่เลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะพี่นะ หมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับชัดเลยนะครับตรงนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งนะพี่นะเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาแดงอีกโอ้โห ดูความสวยใครที่เก็บระยะยาว ไม่ควรพลาดนะพี่นะใครที่เก็บระยะยาวเก็บให้ลูกให้หลานเก็บ พระยาวๆนะครับตอนนี้ราคาไม่แรงมากนะครับก็ อย่าให้ราคาแรงแล้วก็หลวงพ่อนั้น มี การปลุกเสกก็หลายๆรุ่นแล้วนะครับที่ออกมาในปีนี้ดังนั้นก็กระแสก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆใครเก็บก่อนยุคแรกนะครับได้เปรียบนะครับเนื้อเงินเบอร์หนึ่งนะพี่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ